แพนเค้กเปิดชีวิตหลังแต่งพี่หมีเล่านิสัยสามีอีกมุมที่หลายคนไม่รู้ ล่าสุดแพนเค้กเขมมนิดได้ออกมาเล่าชีวิตหลังแต่งงานกับพี่หมีผ่านรายการ Now You See Amy ล้วงความลับหลังแต่งงานแพนเค้กกับพี่หมี ก่อนกับหลังแต่งไม่เหมือนกันเขาโมโหหิว อะไรก็เป็นเรื่องได้สมมุติเรื่องรองเท้าเรามีรองเท้ากันเยอะมากจะกองเต็มหน้าบ้านเลย ถ้าอารมณ์ดีจะสามารถเดินผ่านได้ไม่เป็นไร แต่พอวันไหนอานหมอนไม่ดีก็จะสะดุดรองเท้าเขาลอย เธอทำไมรองเท้ามันจะต้องอยู่หน้าบ้านแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่จะต้องเก็บอ่ะ มันอยู่แบบนั้นเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าวันนี้มันขวางตา ทุกเรื่องเป็นเรื่องได้หมด ตะกร้าผ้าที่มันอยู่ในห้องซักผ้าที่มันอยู่เหมือนเดิมทุกวันแต่วันนี้พอจะลงไปซักผ้าเอง เท่นต้องบอกที่บ้านว่าทุกคนที่หมีกำลังจะลงไปซักผ้าอะไรที่อยู่ขวางทางเอาออกให้หมดอย่าให้เขาเตะต้อ งอดูจังหวะต้องดูอารมณ์ ซึ่งซีเคยเห็นแพนเค้กตอนมีอารมณ์ด้วย พี่หมีถึงกับลั่นตัวใครตัวมัน เอมี่ บอกเลยฉันเคยเห็นที่บ้านคุณเป๊ก สัญชัยฟิลกำลังสนุกไม่ได้เจอพี่หมีนาน พี่หมีก็เอยอยู่แป๊บหนึ่งแต่น้องแพนพูดแล้วไงจริงๆจะกลับตั้งแต่2 ทุ่มโอเคพี่มี่อยู่4 ทุ่มก็ได้4 ทุ่มปุ๊บไปพี่หมีพี่หมีก็เดี๋ยวสินิดหนึ่งอย่างเนี้ยกลับค่ะพี่หมี ซีพี่หมีเดินมาเฮ้ยบอกแพนหน่อยเราไม่ค่อยได้เจอกันกลับได้ไง เอมี่ น้องแพนตอบได้ค่ะงั้นแพนไปรอในรถนะคะ ซีพี่หมีลุกขึ้นนึกว่าจะไปเอาแก้วเก็บกระเป๋าเอาอะไรวะลูกพี่เรา พี่หมีก็อย่างนี้แหละเขาไม่พูดสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาแค่มองปุ๊บไปดีกว่าอย่าสร้างปัญหา เพราะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเหนื่อย